ช่วง ญาลันนันบารู ทางสายใหม่ สนับสนุนโดย ญาลันนันบารูทางสายใหม่ของผู้หลงผิด กอรมนภาค 4ส่วนหน้า
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาในช่วงญาลันนันบารูทางสายใหม่นะฮะ วันนี้ผมจะนำท่านผู้ชมเนี่ยรู้จักกับโครงการฐานมวลชนของเรานะครับที่ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4ส่วนหน้าและสำนักงานปปส.ได้ดำเนินการนะครับเราเริ่มจากโครงการมัสยิดสานใจป้องกันภัยยาเสพติดและโครงการวัดสานใจป้องกันภัยยาเสพติดนะฮะ สองโครงการนี้เป็นโครงการที่เราดำเนินการมาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยน้อมนำหลักศาสนาร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยใช้วัดและมัสยิดเป็นศูนย์รวมของการขับเคลื่อนโครงการนี้ครับโดยมี ชาวบ้านในพื้นที่มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยใช้แนวทางสันติวิธีไม่ใช้มาตรการทางกฎหมาย
ขอความสันติสุขนะครับจงมีแด่พี่น้องบ้านด่านหมู่4นะครับตำบลแป้นเรานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ทางศูนย์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4ส่วนหน้านะครับ ได้มีโอกาสที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องเราในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน ตอนนี้การแก้ไขปัญหายาเสพติดทำไมต้องประชาชนร่วมกับราชการ นะครับ เพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นที่หมู่บ้านในกำปงของพวกเรานะครับ เราต้องมีส่วนร่วม นะครับ ถ้าบอกว่าการแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ย นะถ้าบอกว่าครูตุ้มมาแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติดในหมู่4ให้เราหน่อย นะครับ ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะผมไม่ใช่คนที่นี่ ผมไม่รู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ ในหมู่บ้านเรามีการแพร่ระบาดของยาเสพติดหรือเปล่า หรือว่าหมู่บ้านอื่นเอามาแพร่ระบาดในหมู่บ้านเรา เพราะฉะนั้นคนในหมู่บ้านต้องมีส่วนร่วมนั่นเองนะครับ
โครงการกองทุนแม่ของแผ่นดินก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ใช้แนวทางของหลักชุมชนเข้มแข็งนะครับมาเป็นกระบวนการของการป้องกันภัยยาเสพติดในชุมชนในหมู่บ้านของตัวเองนะครับโดยมีสมาชิกนะครับเป็น คณะกรรมการและก็เป็นกลไกหลักในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของชุมชนของหมู่บ้านของตัวเองนะครับแล้วก็ในปัจจุบันนี้เราได้ดำเนินการโครงการประชารัฐญาลันนันบารูสู่ตำบลสันติสุขนะฮะก็เป็นโครงการที่ ประชาชนกับภาครัฐมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาพร้อมๆกันในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และตอนนี้เราก็ได้ดำเนินการและก็ขับเคลื่อนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งจังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสและ4อำเภอของจังหวัดสงขลานะครับกระบวนการต่างๆเนี่ยของการขับเคลื่อนโครงการฐานมวลชนของเราผมก็จะนำมาเสนอในช่วงญาลันนันบารูแห่งนี้นะครับแล้วก็ เรามีหน่วยญาลันนันบารู มีจิตอาสาญาลันนันบารู ก็คอยขับเคลื่อนโครงการประชารัฐญาลันนันบารูอยู่ในพื้นที่ในขณะนี้นะฮะก็สามารถติดตามได้กระบวนการจะเป็นยังไงรายละเอียดของการขับเคลื่อนงานจะเป็นยังไงนะครับก็สามารถติดตามได้ในช่วงนี้ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับกับปอนอยาลานันบารูที่ผมได้กล่าวไปนะฮะปอนอยาลานันบารูก็ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งนะฮะเป็น ที่สำหรับการรองรับของลูกหลานสมาชิกของโครงการฐานมวลชนของเราในการฟื้นฟูสำหรับผู้ที่ใช้ยาเสพติดนะครับหลังจากที่ น้องๆเหล่านี้ได้ไปเปลี่ยนพฤติกรรมจากสถานที่ต่างๆมาแล้วนะฮะก็ ใครที่ไม่พร้อมที่จะกลับไปอยู่ที่บ้าน หรือว่าจะเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมของตัวเองนะฮะก็มาอยู่ที่ปอนอยาลานันบารูแห่งนี้นะครับก็เราได้ สร้างมา ร่วมกับ พี่น้องในพื้นที่ของบ้านเกาะและหนัง ตำบลปากบางอำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะครับส่วนรายละเอียดของปอนอยาลานันบารูจะเป็นเช่นไรนั้น ก็สามารถติดตามได้นะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ผมนายเนียอับดุลลอฮ์ตวีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ตำบลละแอ ก็ รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งกับโครงการ ญาลันนันบารู ซึ่งเป็นโครงการที่ จะมาเยียวยาจะมาดูแล ลูกหลานของพวกเราชาวละแอ ก็ เป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับชาวละแอมากที่ กองทัพภาคที่ 4 ได้เล็งเห็นความสำคัญกับการดูแลบุตรหลาน ให้ปลอดกับยาเสพติดให้ความรู้ ให้ความอบอุ่น ในการป้องกันในการ อยู่ให้ห่างจากยาเสพติดก็เป็นเรื่องที่ดีมากซึ่งในวันนี้ เป็นการขอบคุณ สำหรับชาวละแอที่มีโครงการนี้นะครับขอบคุณครับ